ครับสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ท่านผู้ชมมีคนส่งเครื่องมาให้ผมนะครับคือคนเนี้ยเขาเคยให้ผมเอาเครื่องมาทำแล้วเครื่องตัวนี้ผมเคยทำแล้วแล้วก็ส่งไปแล้วเขาก็ส่งกลับมาเพราะเขาบอกว่ามันมีปัญหาคือว่าเขาเอาไปใช้แล้วมันดังนะครับมันดังก็เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะฮะว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็เดี๋ยวมาดูกันเขาส่งมาแล้วนะฮะ ทะลุไอ้สัตว์ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่า มันเป็นอะไรแล้วก็มันดังอะไรซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันดังอะไรเขาก็น่าจะไม่รู้แหละว่ามันดังอะไร คุณจะส่งกลับยังไงเนี่ยกล่องแม่งทะลุหมดแล้ว เอาซีลปั๊มน้ำให้ผมทำไมเนี่ย ซีลปั๊มน้ำมันรั่วเหรอ แล้วก็อาจจะมีคนถามมานะครับว่าราคาฟิตเครื่องอ่ะฟิตเครื่อง VR tzr TZM อ่ะมันอยู่เท่าไหร่ก็ rate กลางๆก็อยู่ 3,000 นะครับ rate กลางๆอยู่ 3,000 ถึง 5,000 ถึง 8,000 ถึง 10,000 ไม่เกิน 10,000 หรอกจริงๆมันไม่เกินนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เน้นแท้นะเราไม่เน้นแท้ทั้งหมดเนี่ยไม่ถึงครับ แต่ทีเนี้ยเขาว่ามันดังเว้ยท่านผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันดังอะไรยังไงนะครับ อ่ะอันนี้นะท่านผู้ชมอันนี้ผมได้ยินเสียงนะครับไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินหรือเปล่านะ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองเงี่ยหูฟังดูแล้วกันนะครับ ได้ยินกันป่ะ เสียงมันจะอยู่แถวๆในนี้นะครับ ได้ยินไหมน่าจะพอได้ยินกันอยู่เนาะเสียงอ่ะมันมาจากตรงนี้นะท่านผู้ชมมันมาจากข้างในนี้นะครับไม่ได้มาจากข้อเหวี่ยงนะเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะท่านผู้ชมว่าข้างในเนี่ยแม่งมีอะไรแม่งถึงดังนะครับ ข้างในท่านผู้ชมข้างในแกะมาดูนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ คือไม่มีนะครับไม่มีอะไรเสียหาย น่าจะเป็นตัวนี้ท่านผู้ชม ได้ยินกันไหมครับ รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าบางทีมันก็มีเสียงนะบางทีมันก็ไม่มีเสียงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นที่คลัตช์ 100% หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีวิธีเช็คง่ายๆท่านผู้ชมวิธีเช็คง่ายๆถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้นะว่าอยู่ๆมันก็ดังแล้วเราก็ไม่รู้มันดังอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองไล่นะครับการไล่ฟังอ่ะง่ายๆ มันมีเสียงใช่ไหมเวลาเราหมุนข้อเหวี่ยงเนี่ย โอเคเอาเป็นว่ามันมีเสียง ก็เราจะมาไล่เช็คนะครับโดยการ ถอดคลัตช์ออกมาก่อน ก็คือเราไม่รู้ไงว่ามันดังที่ข้อเหวี่ยงจริงหรือเปล่าหรือว่ามันดังแค่ที่คลัตช์นะครับก็เลยต้องถอดมาเช็ค ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดน็อตนะครับออกมาให้หมด ท่านผู้ชมเราถอดน็อตมาหมดแล้วนะครับเราก็ถอดคลัตช์ออกมา เนี่ยแหละเอาออกมาแค่เนี้ยพอไม่ต้องออกไปเยอะ แล้วทีนี้เราก็ลองหมุนข้อเหวี่ยงดูเหมือนเดิม อันหนึ่งน่าจะเป็นเสียงคลัตช์นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยเราแกะอันนี้มาแล้วแม่งรู้สึกไม่ชัวร์ใช่ไหมเดี๋ยวเราถอดลังออกมานะครับแล้วหมุนดูอีกรอบวิธีเอาออกนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่แบบไม่มีบล็อกลมเหมือนผมนะครับ เอา เครื่องมือมันเป็นเครื่องมือนะครับตัวต่อบล็อกเล็ก ชุดเล็กนะตัวสั้นก็เอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยมาตรฐานเลยเนี่ยไปซื้อร้านไหนแม่งก็ให้ตัวขนาดเนี้ยมันไม่ให้ตัวยาวกว่านี้หรอกนะครับแล้วก็เอาขัดไว้ถ้าใครไม่มีนะครับใครไม่มีเจ้าตัวนี้ก็หาแบบน็อตโง่ๆก็ได้ครับน็อตโง่ๆธรรมดาขัดไว้แค่นั้นพอ ขัดไว้แบบนี้นะ ขัดแบบนี้นะไม่ใช่ เดี๋ยวกล้องเห็นไหม ไม่ใช่ค้ำไว้กับลังคลัตช์ตัวนอกนะครับไม่ได้ค้ำนะ เพราะมีคนบอกว่าทำตามวิธีนี้แล้วมันหัก กูขันกี่อันไม่เคยหักมึงขันอันเดียวหัก นะครับมันต้องขันนี่เห็นไหมไม่ใช่ว่าเอานี่ไปพิงนะตัวนี้ห้ามไปพิงนะครับ เดี๋ยวหาทำเลดีๆก่อน ทำมันนี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาลังคลัตช์มันหักแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหา ได้แล้วเราก็ได้มุมดีๆแล้ว ทีนี้ก็เอาตัว เรา22นะครับเบอร์22จะเป็นด้ามบล็อกหรือเป็นอะไรก็ได้ เอาให้มันขันข้างในนี้ได้อะแค่นั้นพอ เอาใหม่เอาใหม่ตำแหน่งไม่ดี ตรงนี้แหละพอดี อ่ะทีเนี้ยแม่งไม่มีรังคลัตช์แล้วดูซิว่าแม่งจะดังเหี้ยอะไร แม่งนี่เว้ยท่านผู้ชมแม่งมีเสียงอะไรไม่รู้เหมือนแม่งมีอะไรแตกอยู่ข้างในด้วยไอเสียงคลัตช์อะเสียงคลัตช์แม่งหนึ่งเสียงเว้ยไปไปมามาเครื่องนี้แม่งไม่ได้มีแค่เสียงเดียวซะแล้ว รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ถ้าฟังดีๆนะแม่งมีเสียงที่อะไรอีกเสียงไม่รู้ มันมีเสียงเหมือนเม็ดทรายท่านผู้ชม นะครับมันมีเสียงเหมือนเม็ดทรายอยู่ข้างในเลยแต่มันไม่ใช่เม็ดทรายแน่ๆเสียงมันไม่ใช่ทรายอะแต่ว่ามันเหมือนเม็ดทรายนะ ไม่รู้ว่าเม็ดที่อะไร ได้ยินไหมครับ มันมีทุกครั้งที่หมุนนะ เสียงแม่งอยู่เหมือน <laughs> มันอยู่ในลูกปืนหรืออะไรสักอย่างนะครับเสียงคลัตช์ก็เป็นหนึ่งเสียงนะเสียงคลัตช์เป็นเสียงหนึ่งแล้วก็จะมีเสียงไอ้พวกนี้แหละ เรื่องเสียงคลัตช์นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังง่ายๆว่าทำไมมันถึงมีเสียง ก็ง่ายๆท่านผู้ชมแผ่นคลัตช์นะครับมันดังมาจากแผ่นคลัตช์นะมันไม่ได้ดังมาจากรังนะท่านผู้ชมถ้าสังเกตรังคลัตช์ดีๆนะครับเห็นไหมมันจะมีร่องเห็นไหม เห็นไหมครับ มีทุกช่องเลยเห็นไหม อ่ะนะครับมันจะเป็นร่องซึ่งไอ้ร่องตรงนี้แหละมันทำให้คลัตช์นะมันดังนะครับ เพราะมันหลวม ใช่เพราะบ่ามันตรงเนี้ยบ่ารับเนี่ยมันหลวมซึ่งปกตินะครับปกติเนี่ยมันจะเป็นช่องเต็มๆอย่างนี้ เห็นไหมมันเป็นช่องเต็มๆนะครับมันจะไม่มีรูอย่างนี้ถ้ามีรูอย่างเงี้ยเห็นไหม เหมือนแผ่นคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์มันเข้าไปกระแทกเวลาหมุนเนี่ยเวลาหมุนแล้วมันกระแทก มันทำให้ตรงเนี้ยมันรองรับแผ่นคลัตช์ไม่แน่นนะครับ เห็นไหม เนี่ยเวลามันสั่นมันก็จะเกิดเสียงนะครับ อ่ะอันนี้คือเสียงหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นทุกช่องหรอกมันเรียกว่าสึกนะครับสึกแต่ก็ไม่ใช่ทุกช่องแต่มันก็ทำให้ดังได้นะครับ วิธีแก้ก็แก้ง่ายๆคือเปลี่ยนรังหารังที่ไม่มีรอยนะครับหารังที่ไม่มีรอย ถ้ามันมีรอยมันจะดัง ของเมดเคยเจอของเมดนะของเมดแม่งกินลึกมันเนี่ยแม่งกินลึกเกือบขาดเลยนะครับ สัตว์ตะลึงเลย นะครับอันนี้ก็หามาเปลี่ยนก็จะหายดังนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าใช้ไปมีปัญหาอะไรไหมปัญหาไม่มีครับแค่มันดังกวนใจแค่นั้นเอง คนส่วนมากก็จะ ไม่พอใจกับเสียงดังถูกไหมซึ่งผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเขาว่ายามาฮ่ามันดังทุกคันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแหละแต่ก็ไม่รู้ดังอะไรแต่ส่วนมากก็จะที่แบบได้ยินมาคือมันดังคลัตช์นะครับคลัตช์แม่งเป็นเอกลักษณ์ยามาฮ่าเลย สายพานก็เป็นรถสายพานนะเวลาแม่งดังอ่ะยามาฮ่าแม่งดังกว่าชาวบ้านเขาเลยไม่รู้แม่งดังเหี้ยอะไรฟีโน่มันก็ดังนะถ้าไปเทียบกับพวกรถรุ่นอื่นพวกคลิก พวกคลิกพวกอะไรสเต็ปอะไรพวกเนี้ย มันก็ไม่ดังเท่าฟีโน่หรือว่ามีโอนะครับพวกตระกูลสายพานก็เหมือนกันแม่งก็ดังนะเวลาแบบใช้นานๆเนี่ยใช้ไปนานๆมันก็ดังในขณะที่รถอายุพอๆเนี่ยเสียงแม่งไม่มีพวกคลิกพวกอะไรเงี้ยมันไม่มีสเต็ปไม่มีอะไรเงี้ยนึกออกไหมนะครับมันก็เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของยามาฮ่านะผู้ชมไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปคิดมากครับแต่ที่กูจะคิดมากก็คือว่ากูจะทำยังไงกับไอ้เสียงนี่ดี มันเป็นเสียงอะไรไม่รู้นะผู้ชม มันเหมือนมีเม็ดลูกปืนแตกอ่ะ มันกิ๊กๆอยู่ข้างใน แต่คือทีเนี้ยไม่รู้ไงว่าแม่งข้างในไหน แล้วผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเจ้าของเครื่องตัวเนี้ยเขามีปัญหากับเสียงอะไรกันแน่ว่ามันเป็นเสียงคลัตช์หรือเปล่าแล้วก็เป็นเสียงไอ้ที่มันอยู่ข้างในนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ อยากรู้ก็ต้องแกะมาดูเนาะก็วิธีผ่าเครื่องจะไม่ขอทำให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเคยผ่าไปแล้วนะครับไปลองค้นๆดูเอาจะได้เร็วๆกันด้วยตอนนี้นะครับเจอปัญหาของเสียงแล้วเจอต้นตอของเสียงแล้วนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ balance ตรงนี้ ได้ยินไหม อะไรไม่รู้อยู่ใน balance นะผู้ชม ถ้าเสียงทีวีมันรบกวนหรือเสียงข้างนอกรบกวนก็ขออภัยด้วยนะไม่รู้จะปิดมันยังไง แต่ทีวีก็อยากดูนะเดี๋ยวมันเงียบ นี่นะครับ เว้ย กล้องใหม่แม่งก็แบบแม่งฉลาดเกินอะนึกออกไหมท่านผู้ชมขยับหน่อยแม่งก็ปรับแสงแล้วเห็นไหม โอเคเอาเป็นว่ามันมีเสียงอยู่ใน balance นะครับเสียงกิ้งกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ข้างใน balance นะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับทีนี้เราต้องถอด balance โดยการผ่าเครื่องนะครับเราต้องผ่าไม่ผ่ามันถอดไม่ได้ นะเนี่ยมันมีเสียงอยู่ใน balance นะ เสียงอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมอยู่ใน balance ครับ มันกิ้งอยู่ข้างในเลยอะเสียงอะไรไม่รู้สรุปก็คือเราต้องผ่าเครื่องนะครับแล้วก็มาดูว่าอะไรมันอยู่ข้างในเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็ได้อาจจะแค่แกะมันออกมาเฉยๆนึกออกไหมมาประมาณเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ท่านผู้ชมลูกปืน balance แตกครับแตกละเอียดเลยท่านผู้ชม เห็นไหม แล้วนี่ หนึ่งในเศษลูกปืนนะครับ โอ้โห ไอสัตว์เอาออกแน่เนี่ย โอ้ท่านผู้ชมเชี่ยแม่งโอ้โห นี่นะครับ เห็นไหม เศษรางลูกปืนนะครับ เชี่ยเราออกไงล่ะทีนี้ แล้วส่วนที่เหลือมันไปไหนหมดวะ มันขาดไป 4-5 เม็ดเลยท่านผู้ชมข้างในนะครับ เดี๋ยวนะ กล้องใหม่จะฉลาดไหมวะ ก็พอเห็นอยู่เนาะ โอเคท่านผู้ชมดูดิ ไอสัตว์จะเอาออกยังไงล่ะทีนี้ ไอเนี่ยไม่เอาออกไม่ยากหรอกแต่ไอลูกปืนเนี่ยจะเอาออกยังไงนี่นะครับ เห็นไหมแม่งเป็นรอยเต็มเลย เห็นไหมไม่เห็นสินะ เห็นไหมครับ เป็นรอยเต็มเลย คิดถูกเลยที่ผ่ามาดูเพราะว่า ถ้าเราไม่ผ่ามาดูแล้วส่งไปเนี่ยยังไงมันก็ดังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุแหละสาเหตุหลักเลยนะเนี่ย ท่านผู้ชมดู เห็นไหม ไอ้เหี้ยมันแตกลูกปืนมันแตกแล้วมันหายไปไหนมันไปอยู่ในห้องเกียร์เหรอวะ นี่ผมรื้อเกียร์มาดูก็ไม่เห็นนะ เกียร์มันหลุดออกมาแล้วก็ยังไม่เห็นนะท่านผู้ชมไม่เห็นมีเม็ดลูกปืนนะครับ อ๋อเจออยู่นิดนึงละ แต่ว่าลูกกลมๆอ่ะไม่เห็น นี่ท่านผู้ชมมันมีเศษอยู่ในนี้นะครับเศษอยู่ตรงราว ตรงกระปุกเกียร์นะครับ เละ เละเลยท่านผู้ชมเละนะครับเละ ไม่รู้แล้วเม็ดมันหายไปไหนดูนะครับ เงียบ สรุปก็คือเราก็ต้องรื้อนะครับรื้อผ่าแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนแต่ลูกปืนตัวนี้จะเปลี่ยนยังไงนี่ไม่รู้นะ ไอสัตว์ฝั่งเลขแข้งด้วยนะ นี่นะครับ เห็นไหม เศษเนี่ย เพียบแต่เม็ดลูกปืนผมไม่เห็นน่ะ ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนนะครับ ไม่เห็น เม็ดลูกปืนไม่เห็นและที่เหลือมันหายไปไหน ตรงนี้ก็มีนะผู้ชมมีเศษนะครับเศษลูกปืนไม่ใช่ลูกปืน เศษรางลูกปืน นี่นะครับเศษรางลูกปืนนะครับ โอ้โหเครื่องคงสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยแหละอย่างเงี้ย คือไอ้ตัวเนี้ยเครื่องตัวนี้เคยให้ผมทำแล้วนะแต่ว่าลูกปืนเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันทีแรกอะแม่งไม่ได้เสียไงแล้วว่ามันถอดไม่ได้เข้าใจป่ะนึกออกไหมว่าแม่งถอดไม่ได้อะถ้าเราจะทำอะคือเราต้องยกไปลงกลึงแล้วให้เขาถอดให้ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยตอนนั้นอะเห็นแม่งยังดีๆอยู่ไง ความเสียหายก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะท่านผู้ชมไม่เยอะอย่างนั้นนะครับ ข้อเหวี่ยง ปลอดภัยดี มีดังนิดหน่อย ดังลูกปืนนั้นมันดังคอ ได้ยินไหมครับ อันนี้แหละใส่ลูกไปเยอะๆ เดี๋ยวก็หาย แต่เนี่ย ปัญหาเลย อันสรุปว่าเราเจอสาเหตุแล้วนะครับสาเหตุก็คือเจ้าลูกปืน balance เนี่ยมันแตกเละเลยนะครับ ก็เลยเกิดเสียงดังนะครับเกิดเสียงดังแล้วก็มีคลัตช์มีอะไรควบกันไปนะครับก็เลยทำให้เสียง มันฟังดูอาจจะเป็นเสียงเดียวไปเลยก็ได้นะแต่ว่ามันก็ต้องมาแยกอย่างที่ผมทำให้ดูนะใครแบบสงสัยว่าแม่งเสียงอะไรคือเราต้องแยกนะครับแยกเอาแผ่นคลัตช์ออกมาแผ่นคลัตช์ออกมายังมีเสียงอยู่เอารางคลัตช์ออกมารางคลัตช์ออกมายังมีเสียงอยู่ก็เอาเฟืองขับข้อเหวี่ยงออกมาถ้ายังมีเสียงอยู่ก็เหลือแค่ balance แล้วนะครับก็อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยแม่ง เจ้าออกยังไงวะทีนี้ เพราะมันเหลือแค่รางตัวนอกแล้วท่านผู้ชมนึกออกไหมมันเหลือแค่รางตัวนอกแล้วที่แม่ง อยู่ข้างในอ่ะแล้วไม่รู้จะแค่มันออกมายังไงอ่ะ เนี่ยปัญหา โอเคแต่อย่างน้อยเราก็รู้ปัญหาแล้วนะครับก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถเราหรอกนะครับโอเคคลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาให้ดูกันว่าแม่งเป็นที่อะไรอะไรเผื่อใครเป็นเหมือนกันเผื่อใครเป็นเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็ราคาทำเครื่องนะครับก็ 3-5,000 อย่างที่บอกไปนะฮะก็แล้วแต่งานแล้วแต่งบด้วยก็ทำตามงบได้หมดนะครับแล้วแต่จะส่งมาทำโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีแล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย โอเคไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า พายคิริวพายคิริว